อนันตราโฮเทลรีสอร์ทสปา งาน Home Electric Mid Year Sale แปดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่เมกาบางนาและแฟชั่นไอซ์แลนด์ อนิสาคลินิก
จ๊ะเอ๋กลับมาแลื
อ ม กลับมาแล้ว
้วค่ะ จ้ะ
อยู่ในช่วงที่คุ้นเคย นั่นคือช่วงกินฟินิตี้แ
ใช
ค่ะ
ต่ว่าคราวนี้ในกินฟินิตี้ครั้งนี้ของเราเนี่ยนะคะ
่
ปกติเราจะเจอเชฟจากัวมาทำเมนูพิเศษอะไรก็ว่ากันไป
อ่ะอ่ะ
แต่ว่าเราเอาภาพ
ค่ะ
จากการเวิร์กช็อปมาให้
อืม
กับเชฟจากกั้วเหมือนกัน
ดู ถูกต้องค่ะวันนั้นพี่
ใช่
เรา
ปอนไปใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำคนเดียววันนั้นทำกันหลายคนมากกับผู้
อืม
อืม
โชคดีนะคะที่เข้าไปตอบ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามแล้วก็มีสิทธิ์ไปเจอกับเชฟจากกัวไปทำอาหารกันวันนั้นนะ
เป็นไงคะ
วันนั้นพี่ปอนเล่าแล้วยังไม่อิ่ม
โอ้
ใช่ อยากเห็นบรรยากาศจริงๆอ่ะ
ย ไปดูกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม
อ่ะ ขอ
อืม
ค่ะ
ดูภาพหน่อยค่ะ
กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับมินิเวิร์กช็อปสุด exclusive ที่ทางรายการสวยเฉียบเนี้ยบจัดขึ้น เพื่อให้แฟนๆ รายการได้มาร่วมสนุก และได้ใกล้ชิดกับพิธีกรสาวสวยประจำรายการ ต้องบอกเลยว่าในครั้งนี้รายการสวยเฉียบเนี้ยบ ได้เปิดโอกาสให้แฟนๆ ทุกคนมาร่วมสนุกในการทำอาหาร เพื่อเพิ่มเสน่ห์ปลายจวักกับเชฟมือทอง เชฟจากัว จะสนุกสนานและน่าประทับใจมากแค่ไหน เรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ ตะไคร้ก็เช่นเดียวกันเราก็ซอยละเอียดยิบ
เรียกได้ว่าเต็มอิ่มทั้งความสนุกสนานในการเลือกวัตถุดิบ และได้รับความรู้ในการปรุงอาหารกันอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวสำหรับใครที่พลาดในครั้งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะครั้งหน้าเรายังมีความสนุกและความมันรอแฟนๆรายการสวยเฉียบเนี้ยบทุกคนอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมรายการสวยเฉียบเนี้ยบ by Post ที วี ทางช่อง workpoint กันเยอะๆนะคะ เพราะผู้โชคดีครั้งหน้าที่จะได้มาร่วมสนุกอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ
วันนี้ก็มีความรู้สึกอบอุ่นนะจากห้องใหญ่ๆก็กลายเป็นเหมือนห้องเล็กๆเลยแล้วมันทำให้เราเห็นแล้วว่าทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการทำอาหารและได้ทาน
ได้เทคนิคในการหั่นปลานะคะ สไลด์หนังปลาทำได้เฉียบเนียบดีมากค่ะ
เลิศมาก ทุกคนน่ารักเชฟน่ารักพิธีกรน่ารักทีมงานน่ารักหมดเลยสำคัญคืออร่อยด้วยค่ะ
สนุก
ก็ไม่ใช่แค่แม่บ้านที่สนุก
เออ
พิธีกรดิฉันเนี่ยหน้าตาอิ่มเอม
น่ามีความสุขฟินมากพี่
เอ อ
คือเชฟจาก็เป็นไอดอลจริงๆ
ปอน อืม
เป็นคนหาอะไรในบ้านจุจี้จุจี้มาทำออกมาแล้วเลยค่ะเป็น
อืม ค่ะ
อืม
โรงแรมได้อะเนี่ย
ใช
อืม
ชอบ ร่อนะคะ ครั้งหน้าจะมีอีก
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ติดตามแล้วกันนะคะกิจกรรมดีๆของพวกเรานะคะใน
อืม ใช่
Facebook ค่ะ สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ
ค่ะ
ค่ะอืม
อืม มาถึงช่วงนี้ดีกว่าค่ะ Chicaholic ของเรานะคะ วันนี้ค่ะสำหรับสาวๆ คนไหนที่รักการแต่งบ้านนะคะ แล้วก็นิยมในความคลาสสิกของรถคลาสสิกนะคะ
อืม
วันนี้ค่ะ
อืม
คุณไม่ต้องเสียตังค์เป็นล้านเพื่อซื้อมาเก็บไว้ในบ้านค่ะ
อ้าว
มันมีของสะสมเล็กๆ น้อยๆ กระจุกกระจิกที่ทำให้คุณฟินได้แบบ
จริงปะเนี่ย
ราคาไม่แพง
บ้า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 
โอ้โห
อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับของแต่งบ้านเก๋ๆที่ต้องขอบอกเลยว่าจะถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบสไตล์รถคลาสสิกอย่างแน่นอนค่ะ
ร้านชื่อ Decorate Village ครับ ตัว Product เองนะครับ ในตัวอย่างคร่าวๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของโมเดลรถเก่า มันก็จะมีหนึ่งผมแยกเป็นเป็นลักษณะของประเภทรถแล้วกันนะครับ เป็นรถมอไซค์นะครับ มอไซค์เองก็จะมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโมเดลรถเก่านะครับ ผมจะเป็นโมเดลที่แบบปี ปียุค แปดสิบ เก้าสิบ พวกนั้นมานะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นรถยนต์นะครับ รถยนต์ก็จะเป็นรถมินิ รถโฟล์กบ้างนะครับ รถบัส รถบัสนักเรียนบ้างนะฮะ อีกประเภทหนึ่งที่ที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยจะเป็นรถไฟ จะเป็นรถรถขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ประเภทสุดท้ายก็จะเป็นประเภทของเครื่องบิน นะครับ เครื่องบิน เครื่องบินรบ key hang หลักๆจะมีประมาณ ห้า แบบครับ แต่ว่าแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันที่ตัวตัวโมเดลรถข้างในที่จะเอามาวาง นะครับ ตัวดีไซน์ของตัว key hang เอง ผมมองว่าที่มันโดดเด่นกว่าหลายๆที่ที่เคยเห็นในตลาดนะครับ จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของเนื้องาน นะครับ รายละเอียดตามจุด ถ้ามองเป็นโมเดลรถเนี่ยจะเห็นว่า รายละเอียดของล้อของโครงรถเอ่ยของตัววัสดุที่ใช้ผลิตเอ่ยหรือว่า dimension ของตัวรถที่ที่ย่อลงมานะครับ มันจะมีรายละเอียดค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดี นะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามาดูส่วนใหญ่จะชอบที่ว่ามันเหมือนกับของจริง นะครับ
ใครจะรู้ว่าจากโมเดลยานพาหนะขนาดจิ๋วของเด็กเล่น จะได้รับความนิยมมากขนาดนี้ ด้วยความคลาสสิกและรูปทรงที่สวยงามเสมือนจริง จึงทำให้เข้าไปอยู่ในใจของคนรักการแต่งบ้านแบบไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ
มีมีลูกค้าสับสนว่าของเป็นโมเดลรถเนี่ยมันเป็นของเล่นบางท่านเนี่ยซื้อไปเพื่อให้ลูกเล่นแต่เราจะแจ้งไว้ตลอดถ้าไปเล่นลักษณะที่เป็นเป็นเป็นของเล่นเนี่ยไม่นานครับเพราะว่าสินค้ามันไม่ได้ออกแบบมาเป็นของเล่นแต่ถ้าเกิดวางเป็นโมเดลโชว์ติดตั้งตามบ้านเฉยๆเนี่ยอันนี้อยู่ได้นานครับถ้าเป็นในฝั่งของโมเดลรถเองเนี่ยกับ key hang เนื่องจากมันมีรายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับในการผลิตเนี่ยราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หลักหลักเกือบพันหนึ่งจนไปถึง สองสามพัน แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นๆตัวพ็อปตัววางของอื่นเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หลักร้อยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง นะครับจะชอบการซื้อของไปวางตกแต่งบ้านลูกค้าบางท่านเองเนี่ยซื้อไปเหมาเป็นล็อตไปเลยก็มีนะครับแล้วก็ไปวางคือบ้านลูกค้าที่จัดออกแนวแบบวินเทจเลยนะครับก็จะได้โมเดลรถไปไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่ซื้อไปแล้วเพื่อไปเป็นของขวัญให้กับแฟนให้กับเพื่อนบ้างนะครับถ้าชอบสินค้าในลักษณะนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้มาดูกันก่อนนะครับเพราะว่าเรามีสินค้าที่หลากหลายแล้วก็สินค้าราคาไม่แพงเรากล้าพูดนะครับถ้าลูกค้ามาที่นี่เนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอน
โมเดลยานพาหนะขนาดจิ๋วที่สุดคลาสสิกเหล่านี้ นอกจากจะเก๋ไก๋สะดุดตา ยังทำให้เราหวนคิดถึงวัยเด็กที่แสนสนุก และที่สำคัญถือเป็นของแต่งบ้านที่สวยงามและราคาไม่แพงอีกด้วย เรียกได้ว่าโดนใจไปเต็มๆค่ะ
นี่ค่ะ เก๋ไหมล่ะคะที่เราเอามาฝากกันนะคะช่วง Chicaholic แล้วเท่านั้นไม่พอ
อืม ยังไง
อ่า
ทาราดันทันทัน
จะมีอะไรมาแจกด้วยอ่ะ
คุณมันน่ารักมากเห็นหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
อันนี้เป็นที่แขวนพวงกุญแจ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเลื่อนได้ด้วยเหรอ
เออ
นี่ไงก็นี่คือรถของของ
อ๋อ
อ๋อฉันคิดว่ามีล้อรางแล้วเลื่อนไปเลื่อน
เล่นไง
เออฉันก็
เออ
มา
ตกใจแล้วไปไม่ล็อกไว้ล่ะ
อันนี้คือรถของเล่นแล้วก็แบบนี่ไงคุณเอาไว้แต่งบ้านได้นะคะเก๋ไก๋เวลาดูเป็นโรงรถวินเทจ
อ๋อ
อ่า
เออ
คุณคะถ้าเกิดว่าคุณอยากได้นะคะที่ห้อยพวงกุญแจอันนี้นะคะคุณเขาเรียกว่าอะไรที่แขวนกุญแจ
จ้ะ
อืม
key hang นะคะติดไว้ตามผนังบ้านนะคะแค่เข้าไปตอบนะคะใน Facebook ของรายการเรานะคะสวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV ค่ะหัวข้อคือของเล่นหรือว่าของแบบของชิ้นไหนนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยนึกถึงวัยเด็กนะคะเข้าไปตอบกันเยอะๆนะคะรับไปเลยอันนี้นะคะหนึ่งรางวัลเราแจกนะจ๊
อืม
อ่าอุ้ย
ะ
อืม
เยอะแยะเลยของเล่นวัย
อืม
แจก
เด็ก
ถูกต้องอุ้ยเดี๋ยวนะ ของหนูเป็นของคุณเป็นอะไร
แย่งชิงกันดีๆนะคะ ของดิฉันเหรอคะถ้าเกิดว่าของที่นึกถึงวัยเด็กก็คงต้องเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เป็น
อ
ดิ
เพื่อนตอื
ม
ดิฉันต้องเกม
นเด็ก
Nintendo
ๆ Nintendo ใช่ไหม
โอ
เออ
คะ
้
แล้วก็อย่างชาติฉันนะลูกโป่งวิทยาศาสตร์
อืม โอ้โห
อ่ะเป็นไง
นี่
คลาสสิกไปอีก
ต้องต้องดูดให้มันมนๆด้วยนะ
เออเออ
แล้วก็แข่งกันว่าใครเนี่ยจะเป่าได้ลูกใหญ่กว่าเพื่อน
ใหญ่ได้ใหญ่กว่ากันแล้วก็ต้องแบบมี
อ่า
จ้าป๊อปป๊อปป๊อป
ปอปอเออ
กระกระแล้วมันรั่วปุ๊บเอานิ้วบีบบีบสามารถซ่อมได้
เอ อน้ำลายเน่าเออตายอ่ะเอาเข้าไปเออ
อ่ะนี่ก็รื้อฟื้นวัยเด็กกันใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม
เออ
ค่ะ
ล่ะคะเป็นยังไงเข้าไปตอบกันนะคะแล้วก็มาร่วมลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของรางวัลเก๋ๆแบบนี้ไป
ใช่แล้วอาเสาร์
อืม
อืม
อาทิตย์นี้เที่ยวกันให้สนุกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดินทางให้ปลอดภัยด้วยค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนพบกันวันจันทร์นะคะ
อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ